อ่ะสวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนเนาะก็ มาต่อกัน part สองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเริ่มสุ่มให้ดูนะครับสำหรับ การ์ดลิลิธที่ถูกปลุกนะครับอ่าตามหาลิลิธตัวปลุกกันนะครับ เอ่อ แปลงร่างสักนิดนึงนะครับ ก็ลิลิธตัวธรรมดาเนี่ยแค่ login เข้าเกมในช่วง เอ่ออีเวนต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสุ่มจาก เอ่อแพ็คฟรีก่อนแล้วกันนะครับ เอ สี่ ออกยากนะครับ อ้าว A บวกมาว่ะ เอ ไอ วี อ่ะออกยากสุดเลยนะครับ กลายเป็นว่าอีเวนต์นี้ เอ หนึ่ง ออกง่ายนะครับ A บวกหนึ่งรัวๆเลยว่ะ เอ สาม ว่ะ ไปไปสุ่มกันนะครับ ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะ จะจบที่เท่าไหร่นะครับลุ้นกัน โอ้เดวิลซิน ไอเทมหมดแล้ว โอ้โหแหงอยู่แล้วนะครับ ใครที่ขาดการ์ดไหนนี่ เอ่อ ไม่ทันนะครับ วิเดียวก็หมดแล้ว อ่ะ เริ่มเลยเนาะ ขอแบบ แพ็ค แพ็คเดียวจบ เอาเลยได้เลยป่ะ ปับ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  A บวกหน่อย A บวกหนึ่งมา สุ่มกันยาวๆนะ เพราะว่าผม ทำช่องการ์ดไว้ที่ แปดร้อย แปดร้อย ใบเนาะ สุ่มกันยาวๆแน่นอนนะครับ โอ้โห เอ สี่ ยังไม่ออกเลยนะ นี่พันเพชรแล้วนะครับ พันเพชรแล้วนะ พันเพชร เอ สี่ ยังไม่ออกนะครับ ว้าวว้าวว้าว ไอ วี นะครับ แล้วก็ A บวกสอง แล้วก็ A บวกสาม นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปรวมหาเอาแล้วกันนะ อ่ะสุ่มต่อนะครับ เพื่อไม่ให้คลิป นานไปมากกว่านี้ครับ เรื่อยๆเลยนะครับ กดเรื่อยๆเลย เอ สี่ อยู่ไหนครับเนี่ย A บวกสองมาแล้วนะครับ มาหน่อย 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 โอ้โห เอ หนึ่ง บานเลยว่ะ A บวกสอง เอ สาม ตอนนี้ สองพัน เพชรผ่านนะครับ เอ สี่ ไปไหนแล้วพี่ หืม เอ สี่ ไม่ออกเลยทุกคน มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ มาหน่อย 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 โถ่เอ้ย ยังไม่ออกเลยนะครับ ตอนนี้ สามพัน เพชรผ่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดของฟรีก่อนแล้วกันนะครับ ตามที่ผมได้คาดเดาไว้นะครับ อีเวนต์นี้เปิดแพ็คพิเศษจริงด้วยนะ ซื้อห้าฟรีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ประจำนะ การหาการ์ดท็อปประจำอีเวนต์ จะต้องเป็นอีเวนต์อะไรที่ลักษณะทำนองนี้นะครับ มันจะมีสองแบบอะ สุ่มแจ็คพอตนะครับ แบบเมกาหรือว่าให้เราเปิดทีละสองร้อยเพชรแบบนี้นะครับ เอ สี่ ก็ยังเงียบนะครับ จนถึงตอนนี้ เอ หนึ่ง ออกง่ายมาก อีเวนต์นี้ แม่งพลิกล็อกนะครับ A บวกสอง อ่ะดูสถานการณ์กันอีกครั้งนะครับ A บวกสามกับ เอ สี่ ยังไม่มานะครับ โอ้โห หนักแน่นอนนะครับผมว่า ต่อเลยนะครับ ตอนนี้ผ่านไปสามเพชร สามพันเพชรเนาะ ต่อเลยนะ ต่อเลย ไป ไป การ์ดนี้ก็ยังมีข้อเสียอยู่นะ เพราะว่ามันไม่มีกันตายในตัวเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะ skill อ่ะมีประโยชน์มาก แต่ว่ามันค่อนข้างเปราะบางนะ เอาจริงๆแล้วนะ ค่อนข้างเปราะบาง ตอนนี้ สี่พัน เพชรเนาะ เอ สี่ ก็ยังเงียบนะครับ สี่พัน เพชร ไอ วี ไอ วี อยู่ไหนครับ แม่งกูหมดหมื่นอีกมั้งเนี่ย โอ้ อีเวนต์สุ่มแพ็กการ์ดนี่ผม ผมแทบจะหมดตัวทุกอีเวนต์เลยนะ โอ้ my god ห้าพันแล้วครับ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเปิดแพ็คแถมก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ขอ เอ สี่ หน่อยพี่ พี่ครับ เอ สี่ หน่อยครับพี่ อืมเงียบมาก A บวกสามมาแล้วว่ะ เอ สี่ ยังเงียบนะครับ อ่าสุ่มต่อสุ่มต่อนะครับ โอ้ เอ หนึ่ง ห้าใบบ้าบอบอบอบ้าบอคอแตก อีเวนต์อื่น เอ หนึ่ง ยาก อีเวนต์นี้ เอ สี่ ยาก เออ มันเข้าใจเล่นนะ เอ หนึ่ง อยู่ไหนครับเนี่ย เอ้ย เอ สี่ ไม่ใช่ เอ หนึ่ง เฮ้ย หกพันแล้วนะ อะไรกันวะ ผมสุ่มไป หกพันแล้วนะ เอ สี่ เอ สี่ ไอ วี โอ้ย มันมีจริงมั้ยเนี่ย มัน มันลืมใส่มาวะเนี่ย เฮ้ย เซิร์ฟมึงลืมยัดมาวะเนี่ย โอ้โห ไปดูในหน้าฟิกรวมนะครับ มันก็จะมีให้รวมอยู่นะ เนี่ยให้รวมหาการ์ดเอสนะครับ แล้วก็ ถ้าเราเอา A บวกมารวมด้วยกันเนี่ย แล้วก็ฟิกรวมกันก็มีโอกาสได้รับการ์ดเก่งๆก็จะมีดาตายังนะ ได้มี เอ่อ รวมถึงการ์ดใหม่เนาะ เอ่อ ลิลิตตัวปลุกนะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ รีมัส รีมัสดาร์กอะ รีมัสทมินอะ เออ อ่ะ ผมสุ่มต่อก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห เอ สี่ ไม่ออกเลยว่ะ ขอการ์ด ลิลิตปลุกได้เลย ลิลิตปลุกเลยได้ไหม บ้าน่ะ อืม ต้องทำยังไงครับเนี่ย เธอถึงจะเห็นใจฉันนะครับ เซิร์ฟถึงจะเห็นใจต้องทำยังไงครับ โอ้ย เอเอหมดแน่เลย แปดพันแล้วจ้า เฮ้อ เอ สี่ ก็ยังไม่ออก แปดพันแล้ว เอ บวกสามว่ะ เอ บวกสามเริ่มออกง่ายแล้ว ไอ วี ไอ บี อยู่ตรงไหนครับ โอ้ย แปดพันแล้วนะ ถ้าถึง หนึ่งหมื่น ผมจะหยุดนะครับ เฮ้ย เอสมาว่ะ ว้าว สุ่มไปประมาณ เอ่อ เก้า แปดพัน เท่าไหร่นะ แปดพันสี่นะ ประมาณ แปดพันหก ป่ะวะ แปดพันหก ได้การ์ดเอสมาเลยนะครับ แต่ ไอ วี นี่ยังเงียบอยู่เลยนะ คือผมแทบยังไม่อยากเชื่อนะ นี่หนึ่งหมื่น ไอ วี ยังไม่ออกให้สักใบเลยนะครับ อาจจะผมพักก่อนแล้วกัน เปิดแพ็คแถมก่อนนะครับ ไอ วี ขอ ไอ วี โอ้โห กี่ใบแล้ววะน่ะ โอ้โห A หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใบอ่ะ A สอง แปดสิบแปดใบ แทบไม่อยากเชื่อนะครับ อ๋อ รอซื้ออีก แปดสิบเก้า แพ็คห้า คูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบใช่ไหม แปดสิบเก้า บาท โอ้ ใครมีตังก็ซื้อนะ ผมไม่เอา ก็คือที่เราต้องลุ้นอ่ะ ตอนนี้คือการ์ด เอส สองใบนะครับ คือถ้าได้ ไอ วี สองใบก็คือจบเลยนะครับ ตอนนี้หนึ่งหมื่นเพชรผ่านไปแล้วนะครับ เออ ไอ วี มาว่ะ เฮ้ย เหลือใบเดียวนะครับ โอ้โห หมื่นหกอ่ะ หมื่นหกร้อยอ่ะ ไอ วี เพิ่งออกอ่ะ ไอ วี ไอ วี ขอ ไอ วี แพ็คนี้ขอ ไอ วี มาบ โอ้ย ได้สามว่ะ ไอ วี เท่านั้นนะครับ หรือเป็น เอส มาเลยก็ได้นะ อ้าว เข้าผิด เข้าผิด ไอ วี ไอ วี โอ้ย ยังไม่ใช่ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะครับ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอ ไอ วี ขอ ไอ วี อ้าว เต็มจนได้ เดี๋ยวผมขายแป๊บหนึ่งนะ ผมไม่รวมนะครับ อ่ะเสียเวลาคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ อ่ะสุ่มหาต่อนะครับ ไอ วี ไอ วี ไอ วี ยังไม่มา เปิดแพ็คแถมก่อนนะครับ ไอ วี หน่อย ไอ วี หน่อย ไอ วี หน่อย อือหือ โอ้ย เอ หนึ่ง ขอ ไอ วี ใบเดียวนะครับ อ่ะผมกดผิดอีกแล้วขออภัยครับ สุ่มต่อนะครับ มาหรือยัง ไอ วี ไอ วี โอ้ยังเงียบนะครับ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรผ่านนะครับ ไอ วี พี่ ขอใบเดียว ขอใบเดียว ให้ผมหน่อย ให้ผมหน่อย เออ เรียบร้อย โอ้โห ปิดแล้ว ทั้งหมด เออ เท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยนะครับ โอ้ เดี๋ยวรับการ์ดก่อนนะ รับหนึ่ง รับสอง เรียบร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเพชรนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อ่า รับลิลิธที่ถูกปลุกเนาะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับ เอ่อ skill ของลิลิธที่ถูกปลุกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็ใครปิดอีเวนต์นี้เท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เอ่อฝากโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อใครยังไม่กรอกให้เนาะ นี่ครับโค้ดผม สอง เอฟ สาม เก้า เอฟ หก แปด หก นะอ่าฝากด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กรอกเนาะกรอกได้เลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับอีเวนต์นี้นะครับ